สวัสดีครับเช้านี้นะครับสดใสนะครับเราจะพามาดู นะครับการปลูกกล้วยหอมแล้วก็ได้ผลผลิต แล้วก็ เป็นต้นที่สมบูรณ์และเครือที่สมบูรณ์แล้วก็การดูแลนะครับ เพื่อให้ได้ กล้วยหอมทานนะครับเดี๋ยวไปดู นะครับ นี่คือลักษณะ ของการปลูกกล้วยหอมนะครับ นี่นะครับก็มีการควบคุมหน่อเนาะแล้วก็มีการดาม ด้วยไม้ไผ่ลำเดียว แค่นี้นะครับ อืมนะครับดูต้น นะครับนี่พามาดู เครือนี้นะครับ เป็นเครือที่สมบูรณ์มากเลยครับ อ่าน่าจะไม่น้อยกว่า แปดถึงเก้า หวีเลยนะครับ ซึ่งน้อยมากนะครับ กล้วยหอมเนี่ยกล้วยหอม ทองนะครับ ส่วนใหญ่ปลูกนะครับ เต็มที่ก็ ห้า หวี แล้วก็ไม่เกิน เจ็ด หวีนะครับ อันนี้เครือนี้น่าจะ แปดถึงเก้า หวีนะครับ สมบูรณ์มากๆเลยนะครับดู โอ้โหนะครับลูกสวยผิวสวยแล้วก็การห่ออย่างนี้ก็ ทำให้ผิวสวย นะครับ นี่คือการเตรียมดินแล้วก็ปลูกกล้วยหอมนะครับที่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครสนใจหน่อนะครับทักแชทมาเลยนะครับผม นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับได้ชม นะครับนี่ก็เป็น เพียงบางส่วนนะครับที่เอามาให้ดูให้ชมนะครับ นี่ก็ เรียกว่าเป็นการทำเกษตรสร้างสุข เกษตรที่กินได้จริง นะครับผม